สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ ชื่อน้องเต๋านะครับ อันนี้ป้าบุ
ป้าธนพรค่ะ
ธนพร
บุญเรืองค่ะ
บุญเรืองเนาะครับผมวันนี้จะมาสอบถามป้า มีปัญหาสุขภาพด้านไหนครับ
ค่ะ
ที่มาใส่ชุดสุขภาพของเรา
เข่าค่ะ
มีปัญหาเรื่องเข่าอ๋อครับผม
ค่ะ กระดูกผุ
กระดูกผุ
ค่ะ
ครับผม แล้วก็มีตรงไหนอีกครับ ที่เป็น
ขาโก่ง
ขาโก่งค่ะ
ขาโก่ง
ขาผิดรูป
หมอจะขาผิด
ขาผิดรูป
ขาผิดลูกมันเบี้ยว
ลูก หมอจะผ่า
อ๋อหมอกำลังจะผ่าแล้วทีนี้
ค่ะ เขาบอกว่ากระดูกผุค่ะอายุมากแล้ว
ครับผม อ๋ออายุมากแล้ว ตอนนี้ป้าอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ก็หกสิบเจ็ดค่ะ
หกสิบเจ็ดแล้ว
ย่างเข้าหกสิบแปดเพราะว่าวันเกิดเดือนตุลาวันที่แปดผ่านมา
อ๋อ ก็เลยมีปัญหาเรื่องสุขภาพ
เอาจริง ๆ แล้วอายุหกสิบหน้ายังเด็กอยู่เลยนะ
หน้ายังตึงอยู่เลยเอาจริงๆหน้า
หน้ายังเด็กอยู่เลยนะ
เพราะเพราะไอ้นี่ไงเพราะบอสเขาให้โอกาส
ยังตึงอยู่เลย ใช่ นอกจากปวดขาแล้วมีอย่างอื่นไหมครับที่ปวด อย่างเช่นปวดแขนปวดหลังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แขนยกไม่ได้เลยใส่เสื้อในไม่ค่อยได้ใส่เลย
อ๋อไม่ค่อยมีแรงใช่ไหมครับ
ค่ะเมื่อเช้าก็ไม่ได้ใส่เสื้อในเนี่ยเพิ่งเข้าไปใส่นะบอกตรงๆเลย
ครับผม อ๋อ แล้วใส่แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าเบา
เบาขึ้นไหนลองยืนดูหน่อยครับ
ค่ะเบาขึ้น
ลองยืนดูหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
อ่าดูขาขาขาตรง
โอ้โหสุดยอด
ค่ะมันจะ
แล้วค่ะ
เลยขาตรง
ดีขึ้นเมื่อก่อนมันอย่างนี้เลยนะอย่างนี้
อ๋อขามันคดหรือว่ามันงอนะครับ
ค่ะ
ขา
อ๋อ
มันผิด
โก่ง
ขาโก่ง
รูป
มันผิดรูป
ค่ะ
ทำไมถึงขางอ ทำไมถึงขาผิดรูป เพราะอะไร
ค่ะ ก็กระดูกผุ
ไม่ได้เป็นมาแต่กำเนิด
ไม่ได้เป็นกำเนิดประมาณสามปี
สามปีที่แล้ว
ค่ะ
ครับผม
สาเหตุ
หกหกล้มมั่ง
หกล้มลื่น
ค่ะ ลื่น
ครับ
ค่ะ แล้วก็กระดูกมันผุอย่างเงี้ย
อ๋อกระดูกมันผุเพราะอายุเยอะแล้ว
ที่ว่า ค่ะ ค่ะ ที่ว่าไปธรรมศาสตร์
ครับ
แล้วหมอก็
ต้องผ่า
อยากจะผ่า
อยากจะผ่าแต่เราไม่ผ่า
เพราะว่าป้าเดินไม่ได้ค่ะ ไม่ยอมผ่า
ครับผม แล้วทีนี้อ่ะมาใส่ถุงเท้าแล้วรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างครับรู้
ก็ดีค่ะ
เดินสบายไหมครับ
ค่ะ นอนก็ไม่ปวดเลย
นอนก็ไม่ปวดขาเลยตั้งแต่ใส่มา
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ใส่มานานหรือยังครับถุงเท้าของเรา
ใส่ถุงเท้ายี่ห้ออะไร ใส่ถุงน่องยี่ห้ออะไร ใส่ปลอกแขนยี่ห้ออะไรคะ
ไหนโชว์หน่อยครับ
บองโวยัสใช่ไหมคะ
โชว์หน่อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยนอกจากจะทำงานหนักแล้วป้าบุปผา ป้าธนพรเนี่ยล้างจาน
ค่ะ
ครับ
ยกของหนักมาเป็น
ยกของ
ยกของ
เวลา
หนัก
หนักค่ะ
ต่อเนื่องหลายปี
ค่ะ
พอยกของหนักเนี่ยจำได้ไหมที่ยกของหนักขามันกลางไง
ขามันกลาง
ค่ะ
แล้วก็ต้องต้องแบก
เพราะมันรับน้ำหนัก
เพราะว่าบางครั้งต้องย้ายกะละมัง
ใช่
อืม
จำได้ไหมที่ป้าเล่าให้หนูฟังก็คือ
ใช่
บางทีเนี่ยต้องสลับเพราะว่าพื้นที่ในร้านที่ทำล้างจานเนี่ยมันแคบ
ครับ
ใช่
บางทีต้องย้ายกะละมังที่อ่างล้างจานหนีเพื่อให้เขามาล้างกระทะ
ใช่ ยก อืม
พอเขาล้างกระทะเขายกกระทะไปใส่เตาตัวเองก็ต้องยกกะละมังแล้วน้ำเนี่ยมันก็ไม่ได้ถ่ายออกก็เลยมีส่วนอันนี้ก็มีส่วนด้วย
ใช่ใช่หนัก
ครับ
หนักมากแล้วแล้วล้างจานอยู่กี่ปี
ค่ะ ก็ช่วงนั้นก็ สามปีกว่าเหมือนกัน
สามปีกว่า นั่นคือทำงานยกของหนักมาตลอด
ค่ะ
นั้นก็เลยทำให้กระดูกผิดรูปด้วยแต่ป้าธนพรใส่มาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เลกกิ้งกับถุงน่องเนี่ยพร้อมกับกางเกงซัมมิตควีนมือสองบล็อกไว้แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ป้าธนพรใส่อยู่ประมาณสักแปดเดือน
แปดเดือนเก้าเดือน
แปดเดือน
ขาขาเปลี่ยนรูปไปในทางที่ดีขึ้นหกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นเกือบ
ขาเปลี่ยนรูป ครับ
ค่ะ
ดีขึ้นมาก จากเดินลงส้นเท้าไม่ได้เลยนะ
ลากขาด้วย
ส้นเท้าไม่ได้ลงอันเนี้ยส้นเท้าลงแล้ว
อันนี้ปกติแล้วค่ะ
ใช่
ครับผมยี่ห้อบงโบยาใช่ไหมครับที่ใส่มันกระชับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ กระชับค่ะ
จริง ๆ ก็จะมาซื้อซัมมิตควีนนั่นแหละ
ใส่สบาย อ๋อ
แต่เราขายซัมมิตควีนเราลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์แกบอกแกไม่เอา
ไม่อ่าจับต้องพอไม่เงินเงินไม่พอ
ครับ อ๋อป้าก็เลยใส่
ก็เลยดีขึ้น
บัมโบยะแล้วก็ดี
ค่ะ
รอบนี้ก็เป็นรอบสาม
ขึ้น
รอบสามแล้ว
ที่มาอุดหนุน
ที่มา
ใช
ค่ะ
อ๋อครับผม
่ มาอุดหนุนวันนี้ก็มาซื้ออะไรบ้างก็คือปลอกแขน
วันนี้มาบอกได้ปลอกแขนเพิ่มขึ้นมา
ค่ะ
แล้ว
ด้วย
ค่ะ
ก็กางเกงเลกกิ้ง
อ่า
กางเกงเลกกิ้ง
ใช่ ส่วนคุณส่วนคุณพี่ท่านนี้เป็นเพื่อนรักฉันนะเนี่ย
โอ้
ค่ะ
ผูก
เพื่อน
เพื่อนรัก
เสี่ยวกันแล้ว
love
กัน
นะเพื่อนรักกันแล้ว
ค่ะเพื่อน love ค่ะ
ผูกเสี่ยว
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ผูกเสี่ยว
love กันแล้วผูกเสี่ยวฉันแล้วเขาจะทำธุรกิจเขาทำธุรกิจกับฉันแล้ว
เพื่อน love กันแล้วค่ะคนแก่หนีเที่ยว หนีเที่ยวมาหาความรวยค่ะ
ครับผม
หนีเที่ยวมาหาความรวย
ค่ะ
สุขภาพด้วย
อันนี้เขาชอบสุขภาพอยู่แล้วคนเนี้ยเขา
สุขภาพ
สุขภาพ
ใส่ถุงเท้าซัมมิตควีนของใหม่เลย
สุขภาพค่ะ
แล้วเขาก็ใส่ชุดทั้งชุดเลย
อืม ชุดสมิธเลยทั้งชุด
ใส่เป็น bodysuit แขนยาว
ค่ะ
bodysuit แขนยาวสามารถเก็บเย็บกระชับได้ถ้าผอมลงเย็บเก็บเข้าไซส์ได้
ใช่
ค่ะ
ทำไมถึงรักชุดสุขภาพคะทั้งๆที่สุขภาพดีอยู่แล้ว
ก็ ก็ทีแรกก็ เออเขาเห็นว่าเรานมหยอดหย่อนคล้อย
ครับ
เราอยากได้ให้สวยๆเราอยากสวยต้องการสวย
อยากให้สวย อยากให้มีเต้า
ใส่แล้วสุขภาพก็เลยตามมา แล้วก็เลยหลงรักชุดนี้ เพราะว่าสุขภาพตามมา เพราะว่าเราใส่ถุงเท้า แล้วเราไม่ไม่ปวดไม่เมื่อย
อืม
แล้วเราเป็นหมอนรองกระดูกคดหนึ่งซี่
ครับ
แล้วไปตรวจหมอแล้วหมอหมอเขาบอกว่าดีขึ้น
ไปตรวจหมอหรือหรือหรือหมอ
หมอตรวจหมอ
หมอตรวจ
ตรวจพี่
ตรวจ หมอตรวจ หมอบอกว่าดีขึ้น แล้วก็เลือดลมของเราทุกสิ่งทุกอย่าง ชุดก็จะทำงานทำให้เราสุขภาพดีขึ้น เราก็เลยหลงรักสุขภาพจริง ๆ แล้วอ่ะต้องการความสวย
ครับ
ต้องการให้แขนแขนแขนกระชับ
firm
แขน firm แล้วก็ต้องการให้นมตั้ง
ค่ะ
ต้องการความสวยทีนี้สุขภาพก็ตามมาก็เลย
ครับผม
เขาคิดถูกนะ
หลงรักชุดเขา
ใช่คิด
แต่พี่เขา
ค่ะ
ถูก
นั่งหลังตรงนะ
คิดถูกใช่หลังตรง
เขานั่งหลังตรงเพราะเขาใส่ครบเซตเลยไงแต่
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆ ถ้าจะให้ครบเซตกว่านี้ หนูฝากนิดนึงนะคะว่ากุญแจสำคัญของการใส่ชุดสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นปวดขาปวดแขนปวดหลังปวดตัวปวดเข่า และจัดกระดูก
ครับ
หรือเป็นกระดูกทับเส้นประสาท เป็นหมอนรองกระดูก หรือไม่ว่าจะเจ็บสลักเพชรก้นกบหรืออะไรเนี่ย เมื่อเรามีชุดแล้วเนี่ย เราขาดเสาเข็มเสาเอกไม่ได้เลยก็คือถุงน่องกับเลกกิ้ง
ก็คือ อื คือ
ค่ะ
ถุงน่องกับเลกกิ้งมีทั้งแบรนด์บอมโบยัสและแบรนด์ซัมมิทควีน
ตัวนี้ แล้วก็แบบสมิธ
แข็งแรงเนาะทำให้เราแข็ง
ที่เราลด 50%
ใช่
ถ้าเราใส่ตรงนี้เราเริ่มต้นลงเสาเอกเราก่อนด้วยการใส่ถุงน่องหรือเลกกิ้งอย่างใดอย่างหนึ่งก่อน
แรง
ค่ะ
แล้วเราค่อยใส่ชุดจะเห็นผลมากขึ้น เพราะ bodysuit อย่างเดียวเนี่ย มันจะทำเห็นให้เห็นผลเพียง 50%
ค่ะ
แต่ถ้าจะให้เห็นผลเป๊ะเวอร์เป๊ะวังเป๊ะอลังการแล้วเนี่ย ต้องลงเสาเอกเสาเข็มด้วยการใส่ถุงน่องหรือเลก
เขา
ค่ะ
กิ้งก่อน จะเป็นยี่ห้อใดก็ได้
จริง จริงจริงแล้วที่มาที่นี่ก็ประสงค์อยากได้เล็ก
ใช่แล้วแต่คนชอบ
อยากได้เอ่อไทท์และเอ่อเลกกิ้ง
เลกกิ้ง
ครับ
เพราะว่าของสมิธเขาไม่มีไซส์เราไซส์เราไม่ม
อ๋อี
โอ้ใช่
พอดีก็รู้จักเพื่อน love เพื่อน love ก็
เพื่อน love
นี่เพื่อนรัก
บอกว่ามาดูที่นี่
มาดูที่นี่
ก็เลยมาเจอ
ก็เลยมาได้เพื่อน
ก็อยาก
love เพิ่ม
ได้เพื่อน
ก็เลย
คือกิก
love
เพื่อนเพื่อน
กี้
เพิ่มอีก
เพิ่ม
ก็เลยอยากอยากได้เลกกิ้ง
ก็เลยจะมา
บอกตรงๆอยากได้เลกกิ้ง
โอ้ยินดีค่ะ
อยากได้เอ่อเอ่อไทท์ก็วันนี้ก็มาก็มาเจอก็
เลกกิ้งคู่เดียวใช้ได้เป็นปีแม่
ประทับ ค่ะ
คุ้มนะ
พอดีอยากได้มาก
คุ้ม
แต่ว่าสมิธเขาไม่มีเขาไม่มีไซส์เรา
ครับผม
เอ่อถามเขาแล้วเขาบอกว่าไม่มีไซส์เรามันเล็ก
ถ้าอย่างนั้นก็ฝากฝากโปรโมทหน่อยนะ
มีแต่ไซส์เล็กๆก็เลย ค่ะ เดี๋ยวยังไงก็ติดต่อได้นะคะว่ามาดูไซส์ใหญ่ ๆ ไซส์อวบๆค่ะ
คนใดอยู่บางปะอินอยู่อยุธยามาเด้อ
อยุธยาค่ะ
ค่ะมาเด้อ มาเด้
อยุธยาบางปะอินมาค่ะ
อ
เดี๋ยวจะพามาค่ะ
ขอบพระคุณ
โอเ
ชุด
มาก ๆ
ค
สวยๆเยอะแยะเลย
ค่ะ
ขอบคุณนะคร
ค่ะ
ค่
ับสวัสดีคร
มีมากมายลดห้า
ะ
ับ
สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ะ
รวยนะคะ
บ๊ายบาย
รวยกันทุกคนนะคะ
วิดีโอนี้แค่ 5 นาที เนี่ยพอคุณแม่มา